โจมีช่อง TikTok เลยเด้ Instagram แล้วก็ Facebook ส่วนตัวครับผม เข้ามารับชม YouTube แล้วฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผมทุกๆคน
สวัสดีครับผมกินเที่ยวหาเฮ by joe channel ทักทายพอๆกันมานี่9 โมงเช้าโอเคครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะสำหรับจากต้นคลิปครับไอโจไปทำการก่อไฟแล้วก็ลวกปลาหมึกกุ้ง แล้วก็หอยมีทั้งหมดทุกอย่างเลยเกี่ยวกับอาหารทะเลครับผมนี่ลงมาแล้วก็สิได้ประมาณนี้ น้ำลวกของเราสิเหลือไว้น้อยๆครับผมเปิดเป็นกับเกี่ยวกับน้ำยำเนาะเพราะว่าโจมีนี้เลย น้ำยำสูตรเด็ดของไอ joe channel เองครับตอนนี้การทำคลิปของไอโจก็สิ ล่นระยะเวลาการตำน้ำจิ้มออกมาแล้วครับเพราะว่าโจตำน้ำจิ้มไว้เพื่อสำหรับเฮ็ดเมนูยำเมนูซีฟู้ดโดยตรงอยู่แล้ว มาเดี๋ยวเรามาทำการยำเลยครับเดี๋ยวโจขออยากแกะฝาออกก่อนเพราะเป็นขวดใหม่เลย เดี๋ยวดึงฝาออกก่อน โอเคง่ายๆครับผมเปิดฝาออก เทน้ำยำลงไปเลยนี่ เทเข้าไปเลยครับ มาแบบแซ่บๆก็ใส่ไปหมดเลย โจใส่ไปขวดหนึ่งเพราะมันเป็น หม้อกระทะใหญ่พอดี โอ้โหเทออกมาเนี่ยหอมกรุบเลยวะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าแค่นี้เองครับ นี่ ง่ายมากเห็นป่ะ สีที่ออกแบบน่ากินนิดนึงครับผมสีแซ่บแน่นอนแล้วก็สีทำการต้นหอมผักชีหอมใบเปียครับผมหั่นยาวๆจังหน่อยใส่เข้าไป นี่ เพิ่มความหอมสีสันได้ เรียบร้อยแล้วครับเมนูยำสุดง่ายได้ครับ ไปขออนุญาตจัดใส่ถาดเลยครับที่นี่ มาเดี๋ยวมาเทใส่ถาดเลยครับ เทเข้าไปเลย ถาดเบลเลอร์บลาคุณนะจัดเต็มซ้อนสดคำยังไงเลยทีนี้ และนี่ก็จะเป็นเมนูยำซีฟู้ดรวมมิตรกับไอ joe channel ผมไปเดี๋ยวไปเสิร์ฟกันโต๊ะแซ่บๆกับไอโจเลยเนาะ มาครับผมท่านผู้ชมไหนมีกับข้าวกับปลากระเตรียมมาเสิร์ฟมาแซ่บกับไอโจเด้อตอนนี้เขาเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วทุกคนจะมีกับข้าวกับปลาก็เอามากินพร้อมๆกันเลยเด้อ โอ้ วันนี้เขาได้แซ่บได้นัวกันแล้ว ไปสดเจ็บแซ่บแล้วที่นี่ ครับน้ำยำได้หลาย จัดใส่เลย ครบสูตรมือนี่ทั้งปลาหมึกทั้งหอย ทั้งหมึก ทั้งกุ้งโอ้คุณนะ คำโอจัดใส่เข้าไปครับ แซ่บๆไปกับ joe channel อร่อยกลมกล่อมมาก ใส่น้ำยำเลย เข้ากันดีครับ ในการเลย อาหารทะเลซีฟู้ดแน่นๆ หมึกนี่กรุบๆบ่เหนียวเลยแล้วก็ หอยแมลงภู่เขานี่ แทบละลายในปากเพราะเขาลวกสุกมาแล้วรอบนึง โจแค่มาอุ่นเนาะ ไปตักน้ำยำเน้นๆ น้ำยำนัวลงตัวสุดๆเลย นี่เป็นหยวกหวานเนาะ บ่ถือว่าเผ็ดมากกำลังดีเลยครับ ลงตัวสุดๆ อากาศ ตักใส่เลย ม้วนใส่กับผักที่นี่มันแซ่บหวาน ใส่เลยจบ แกงกรอบแซ่บ เดี๋ยว ขออนุญาตใส่ยาวๆ แต่คำยังไง เนียนๆเลย เอามึงไง ตอนแรกว่าไม่ค่อยเผ็ด แต่ว่าความเผ็ดมันสะสม ในการอยู่ หนวดมึงหนึ่งเลย จับยาวๆเลยเนาะ แต่คำนี้โอ้ กลมกล่อมไม่ดีครับ เน้น อันนี้มันมึงยากเลย เต็มคำไปเลยครับ ตรงนี้เงี้ยเป็นสิเดี๋ยวมันจะลงขึ้นไป จะแซ่บๆครับ อีกหนึ่งคำสุดท้าย โอ้โอ้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาความแซ่บมาฝากทุกคนเลยเด้อ ถ้ามีกับข้าวปลามากินพร้อมกันในโจก็ดีใจนำครับผม ทุกอย่างนำเสนอเพื่อความเพลิดเพลินและความแซ่บครับผม เข้ามารับชมแล้ว ถืกใจ ถืกใจอย่าลืมนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ อยากให้โจเฮ็ดเมนูอีหยังก็คอมเมนต์ใต้คลิปครับผม เดี๋ยวสิเฮ็ดนำให้เนาะ ถ้าหาวัตถุดิบได้ ไป ส่ำนี้ละ เจอใหม่กันครั้งหน้าครับผม กับ joe channel ครับ ขอบคุณครับ